เอาละครับก็สวัสดีทุกคนด้วยผมวันนี้ก็อยู่ผมเหมือนเดิมนะครับผมวันนี้ผมจะมาแจก add-on โปเกมอนใน มายคราฟช้างนะครับผมนะฮะโอเคทุกคนดูไม่ออกเลยใช่ไหมครับว่าเป็น มายคราฟช้าง คือแม่งแบบว่าดูแทบไม่ออกแต่ผมกดเข้ามาหน้าเมนูก็คือดูออกเลยนะครับผม โอเคนะครับซึ่งจะเป็นยังไงนะอย่าลืมกระทืบไลค์ให้ผมด้วยนะครับผมนะกด sub กดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับโอเคครับคลิปนี้จะมาดูกันครับว่ามันเป็นยังไงเนาะโอเคก็เริ่มมานะครับเราก็จะเจอกับโปเกมอนเลยนะฮะ โอเคมันก็จะมีเลือกข้างบนนะครับผมนะโอเคไม่ค่อยสมจริงเท่าไหร่ตีได้นะครับผม ไอตัวนี้เซนเทรสนะครับเดี๋ยวเราหาตัวอื่นอีกนะครับว่ามีตัวไหนอีกนะครับผม โอเคโอ้ยโปเกมอนเต็มเลยทุกคนนะฮะ โอเคซึ่งโปเกมอนนี้มันจะมี บั๊กนิดนึงนะฮะซึ่งมันไม่มีโปเกบอลนะครับผมนะ มันไม่มีโปเกบอลเว้ยทุกคน ผมให้ทุกคนดูนะมันไม่มีโปเกบอลจริง เนี่ยมันมีแต่โปเกเด็กนะทุกคนนะ โอเคก็ไม่เป็นไรนะครับผมก็แบบว่าอันนี้เราเน้นแบบว่า เล่นแล้วก็เสกตัวละครเอานะครับผม
เลิก เลิกมันเลย
ก็ได้เท่านี้คือมันจะมีบั๊กเยอะทุกคนนะมันต้องจริงๆมันต้องกับเวอร์ชัน 1.19 นะครับผมแต่อันนี้มันเวอร์ชัน 1.8 นะครับมันก็เลยไม่ได้นะฮะ มันเลยบั๊กก็เลยเนาะโอเคมาดูกันนี่ตัวเต็มเลยนะครับผมนะ โอเคดูกันนะครับ ผมกดเลือกครับไม่ได้ฮะ เห็นปะมันเลือกไม่ได้มันจะบั๊กนะครับผมนะปกติมันมีมาให้เลือกตัวละครนะแต่นี้มันบั๊กอะ ก็ได้เท่าที่ได้อะทุกคนนะผมลงทุกตัวเลยนะทุกคนนะให้ทุกคนดูก่อนครับ อันนี้ผมลงทุกตัวเลยนะ1 2ก็ไม่ได้นะผมซึ่งมันบั๊กอะ บั๊กจัดนะครับแต่พวกโปเกมอนอะไรพวกนั้นเสกได้อยู่นะทุกคนนะมาดูกันนะว่ามีตัวไหน ดูดีดูดี โอเค วางได้นะผมนะวางได้ปกตินะก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีแล้วเฮ้ยปิกาจูเต็มเลยนะครับ โอเคนี่เจ้านกนะครับ ปิจี้อะไรเนี่ยนะฮะ เลยม้าไฟครับอันนี้ม้าไฟ ให้มันนั่งได้นะทุกคนนะสามารถสั่งให้มันนั่งได้นะทุกคนนะดูดิ เต็มไปหมดแล้วมันเดินตามผมหมดเลยนะทุกคนดูดิคือวางปุ๊บเป็นโปเกมอนของเราเลยนะครับ โอเคก็จะประมาณนี้นะครับก็คือว่ามันจะมีโปเกเด็กด้วยทุกคนแต่ว่ามันใช้ไม่ได้ทุกคนนะดูดิเห็นปะผมกดย่อแล้วใช้นะไม่ได้เหมือนกันนะ เห็นปะ กดย่อใช้ก็ไม่ได้เหมือนเดิมนะผมนะ โอเค ก็ถือว่าเป็นอะไรที่โคตรบ้านะฮะ แล้วก็มันก็จะมีอย่างอื่นอีกนะให้ดูก่อนนะครับผมจะพาทุกคนดูโปเกมอนเทพดีกว่านะครับ มายคราฟช้างนี่เอาใจมายคราฟช้างเลยนะเนี่ย โอเคมันจะมีร่าง shiny ทุกคนแล้วแต่ร่าง shiny มันจะเป็นแบบว่าสีมีดาวอย่างเงี้ยทุกคนนะ นี่ครับ shiny เต็มเลยนะผม ข้างล่างก็จะเขียนว่าชื่อตัวละครของโปเกมอนแล้วก็เขียนว่า I choose you นะฉันเลือกคุณฉันเลือกนายประมาณนี้นะครับผม เราดูกันต่อนะฮะ โอเค นี่อันนี้ก็เป็นไอตัวที่แบบว่าสู้แล้วตายมันจะสภาพเป็นงี้นะครับผมคือแบบว่าไปสู้แล้วร่วงอ่ะ โอเคพาดูโปเกมอนเทพดีกว่านะทุกคนนะโปเกมอนเทพกันดีกว่า โปเกมอนเทพอันไหนวะ ดูกันฮะโอ้โห ตัวโคตรใหญ่นะครับแต่ผมรำคาญหลอดเลือดมากเลยทุกคน รำคาญหลอดเลือดมากหลอดเลือดมันแบบว่า เยอะเกิน โอเคดูแซบดอนกันนะครับน่าใช้นี่ครับอ๋อจะตัวเหลืองๆนิดนึงนะไม่ต่างกันมากนะ แยกแทบไม่ออกนะครับ นี่ครับ มอลเทสนะร่าง shiny อาริคุโน่ นี่ไอ้ add-on เนี้ยคือน่าเล่นสุดแล้วใน Minecraft ช้างนะผมนะสำหรับโปเกมอนนะเนี่ยทุกคนบางตัวมันจะวางไม่ได้อย่างที่ผมบอกนะฮะ มัน bug อะมัน bug จริงๆนะฮะ bug เกินนะ bug เกิน นี่บางตัววางไม่ได้ปะ วางไม่ได้แบบจริงจังอะทุกคน ก็จะประมาณนี้นะครับผม นะ พาดูอีกนิดนึงดีกว่า พาตัวนี้ตัวนี้ ตัวไหนอีกมีตัวไหนอีกเนี่ยอันนี้คือมันจะให้เราเลือกไว้ทุกคน แล้วก็เราเลือกไม่ได้ดูมันดิโอเซ็งอ่ะ อยากให้มันหายบั๊กแล้วแบบเริ่มได้ปกติอ่ะ มันจะมี PC อะไรด้วยนะความจริงอ่ะแล้วก็เครื่องตรวจ อันนี้ทุกคน มันจะเป็นเครื่องตรวจพวกแร่ต่างๆนะครับผมแล้วก็เหรียญยิมเนี่ย เหรียญยิมเนี่ยเอาไปแลกกับ พวก smart เขาเรียกว่าอะไรวะ มันจะเป็นเครื่องแลกติดตามเรานะครับผมซึ่งในนี้มันไม่มีนะครับผม เวอร์ชันแรกๆอ่ะมันอาจจะแบบว่าอัปเดตยังน้อยอยู่นะฮะ ผมดูของคนอื่นรีวิวมันก็ไม่มีทางด้านของโปเกบอลนะครับผมแล้วมันก็ไม่มีให้เลือกเหมือนกันนะมันเริ่มมามันเป็นอย่างนี้เลยนะครับผม ซึ่งมันเป็นเวอร์ชันแรกๆนะครับก็ต้องทำใจนะสำหรับ ขวัญใจไมค์ครับช้างนะฮะ ทำอะไรไม่ได้นะครับนี่ครับมันจะแบบว่ามีแค่ item มานะครับ เนี่ยมันจะเป็นเนี่ยตามเนี่ยนะทุกคนนะ เนี่ย ก็จะมีแร่ต่างๆนะครับผม แร่ต่างๆบางอันเนี่ยคือ ก็ใส่ในตู้ ตรวจ ฟอสซิลได้บางอันก็ไม่ได้นะผม ซึ่งถามว่าไอ้พวกเนี้ย ตู้ตรวจฟอสซิลใช่ปะถ้ามันอัปเดตแล้วเนี่ยผมมาให้ทุกคนดูด้วยกันเนาะใน Minecraft ช้าง มันจะตามเวอร์ชันเลยนะครับผมถ้า Minecraft เวอร์ชัน แบบตามปัจจุบันก็ยังเล่นได้อยู่นะเดี๋ยวยี่มานี้นะครับเอาไว้สู้กับ เทรนเนอร์ต่างๆนะครับผม สู้กับเทรนเนอร์พวกนี้เลยนะครับผมแล้วก็จะมีแก๊งล็อกเก็ตนะครับผม แก๊งล็อกเก็ตตัวนี้นะครับสู้กับเทรนเนอร์พวกนี้นะครับ แล้วก็สู้กับตัวพวกนี้ก็จะได้พวกเหรียญนี้มานะครับผมเหรียญ battle มาเนาะสู้นะครับ อันนี้ก็ trade กับมันได้นะความจริงมัน trade ไม่ได้นะมันไม่สู้อย่างเดียวนะครับผม ส่วนฟอสซิลพวกนี้ส่วนใหญ่ก็ไปตรวจเครื่องฟอสซิลนะครับก็จะได้เป็น ไดโนเสาร์ตัวนี้เลยนะครับผม ให้ดูเนาะเพราะว่าผมมีประสบการณ์เล่นมาแล้วนะตอนด้านของ add-on นี้นะฮะ สังเกตได้ว่าไม่มีปู่เอ้ยไม่มีคุณลุงหมอแล้วก็ พยาบาลนะครับผมซึ่งมันตามนั้นแหละนะฮะ โอเคผมหาก่อนนะครับมันจะเรียกว่า ตัวไหนวะที่เรา จะได้ไดโนเสาร์มานะครับผม ไดโนเสาร์พันปีนะ ส่วนใหญ่ผมจะได้ตัวนั้นนะครับผมซึ่งมันก็ กากอะไม่ได้เก่งมากนะ ผมหาก่อนหาไม่เจอเนี่ย เฮ้ยเกราดอสเป็นไงวะน่าจะเท่นะ ทำไมไดโนเสาร์บินได้ทุกคนนี่ไงนี่นะ ตัวนี้เลยนะครับผม มันก็จะเป็นตัวนี้นะครับผม นี่เลยนะฮะ ส่วนใหญ่ก็ที่เราอบ ตู้ฟอสซิลมาก็จะได้เป็นตัวนี้นะครับ แล้วมาดูการเกราดอสนะครับโอ้โหโคตรเท่ เขาทำแอนิเมชันเท่เนี่ยตั้งแต่แรกเลยเหรอตั้งแต่เวอร์ชันแรกๆเลยนะ ดูดีว่ะเฮ้ย โอเค นะครับ ตบตบทุบนะฮะ ก็ถ้าทุกคนอยาก summon ตัวอื่นเพิ่มก็ทำการพิมพ์ได้นะเนี่ย ทำเล่นใหม่แล้วก็ SERP แล้วก็อันนี้นะครับ อยากเอาตัวไหนมาก็ได้นะ ตัวไหนวางไม่ได้เนี่ยก็ไปดูชื่อมาแล้วก็เราก็มาเขียนก็ได้นะครับก็ออกมาแน่นอนนะ ก็จะประมาณนี้นะครับผม ผมลองดู give item นี้ give SP SERP ดิ SERP แล้วมีอะไรมั่งนะ ดูนี่เห็นปะ SERP เห็นปะ ก็จะมีหลากหลายตัวเลยนะทุกคนนะ ผมลองเสกตัวนี้แบบร่าง ไอ้นี่มาดิ ร่างอะไรวะร่างไชนี่นะครับผมก็เติม S ไปนะ โอเคดูกันนะนี่ก็จะได้มาแล้วนะครับ นี่คือร่างไชนี่นะครับ มันก็จะตัวม่วงกว่านะครับ ซึ่งผมขี่มันไม่ได้นะครับ เอา saddle มาดิ ไม่น่าได้นะ ไม่น่าได้นะ ไม่น่าได้ครับผมได้แค่นี้โอเคครับคลิปนี้ก็มาแค่นี้ครับผมสำหรับใครชอบอย่าลืมจะ กดไลค์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปของผมนะครับผม สำหรับวันนี้ก็บ๊ายบายครับสำหรับรอบโปเกมอนปานี้นะครับผมลองไปโหลดเล่นกันดูได้นะครับก็คลิปสอนลงเดี๋ยวคลิปหน้ากันครับบ๊ายบายคลิปนี้ฮะบ๊ายบายยูฮู